สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพ ชีวิตความเป็นอยู่คนรอบข้างจะส่งผลยังไงกับชาวราศีกันย์บ้างนะคะ ท่านที่กำลังอยากจะออกจากงานอย่างเงี้ยเนาะเหมือนจะมีเกิดขึ้นอยู่นะคะ จะเป็นยังไงจะมีงานเข้ามาในเร็วๆนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันสำหรับชาวกันย์นะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน การแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะ ก็เน้นให้ชมลัคนาก่อนนะคะ ท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดเนี่ยสามารถเข้าไปหาใน Google ได้แค่พิมพ์คำว่าหาลัคนาเกิดก็จะมีข้อมูลขึ้น ให้มา ให้เราได้กรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะได้ทราบว่า ลัคนาเกิดของเราไปสถิตที่ ราศีไหนนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ กับไพ่หลักของชาวราศีกันเนาะช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มีความกังวลเรื่องงานไหม ลังเลว่าจะอยู่หรือจะไป อยากจะออกจากงาน อยากจะจบจากตรงนี้ไหมนะคะ บางท่านก็ออกมาแล้ว บางท่านก็กำลังที่จะออก นะคะ เหมือนกับว่าอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ที่ที่ของเราและมัน มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาคนรอบข้างก็ไม่ได้ดีกับเรานะคะ เหมือนกับว่ามีประเด็นในเรื่องที่ทำงานอยู่กับคนในที่ทำงานนี่แหละนะคะ เอ่อที่นี้นะคะ ชาวราศีกันนะ ถ้าคุณไปเกี่ยวข้องกับการ ที่พาตัวเองไปสู่ ภาระหนี้สิน พันธนาการนะคะ การกู้การที่ ไม่ว่าเราจะให้คนอื่นยืมเงิน หรือว่าเราไปยืมเงินคนอื่นเนี่ย มันจะเป็น บ่วง เป็นพันธนาการ เป็นการ ผูกมัดตัวเองอยู่กับสิ่งนี้นะคะ แล้วทีเนี้ย เหมือนกับว่าจะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของเอ่อการฟ้องร้องกันนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะ ชาวราศีกันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังดีๆด้วย อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ เออ อันนี้เน้นเลยนะคะ เรื่องรถก็ได้ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่เกี่ยวกับให้เราออกนอกหน้าให้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเจ็บนะคะ เดี๋ยวจะเข้าตัวเอง เพราะว่าไพ่แห่งความหลอกลวง อะไรที่ไม่ได้จริงใจ อะไรที่มัน ถูกครอบงำนะคะ อาจจะกรอกหูเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยให้เรายอมทำตามเขานะคะ ก็คือพูด ให้เรามั่นใจนั่นแหละว่าเออเขาสามารถที่จะ หามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครเด็ดขาด ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แหละ ใกล้ๆเนี่ยแหละนะคะ เออเนาะ ไม่งั้นแย่เข้าตัวนะคะ จนเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้นั่นแหละ ต้อง มีการ หลบไปอยู่สักที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งอยู่ในที่ทำงานไม่ได้เลยด้วยซ้ำ จะมีการราวีของ เอ่อ คนนั้น คนที่ไม่ดีกับเราอะนะคะ เนาะ หรือเจ้าหนี้มาทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ แย่อยู่เนาะ ชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็หุ้นส่วนด้วย หุ้นส่วนเนี่ยสำหรับท่านที่ เอ่อ ทำธุรกิจร่วมกันก็มีปัญหาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนเราหรือไม่ก็เป็นคนรอบข้างเราเนี่ยแหละ ใครก็ได้ที่จะให้เราทำอะไรนอกหน้าหรืออะไรยังไงก็ได้นะคะ ให้ดูเอกสารดีๆ ให้อ่านดีๆ ต้องใช้สติตรึกตรองให้มากๆ คิดให้เยอะๆนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ เอ่อ The Hermit เนาะ คิดเยอะๆ ทบทวนดีๆ ใช้เวลา อย่าตกลงณตอนนั้นเวลานั้นนะคะ เอามาปรึกษาคนที่เราไว้ใจได้ เอามาปรึกษาผู้ใหญ่ที่คนที่สามารถให้คำปรึกษาเราได้แล้วก็มีความรู้นะคะ เนี่ยแหละ คุณต้องพึ่งคนที่มีความรู้มากกว่าเรานะคะ อะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่แน่ใจอย่าทำนะคะ อืม ไพ่ขึ้นมาแบบนั้น ความที่เราตัดสินใจอะไรรวดเร็วไปมันจะทำให้เราเกิดความผิดพลาด มีปัญหาเกิดขึ้น ท่านที่อยาก อยากจะออกจากงานนะคะ เหมือนกับว่าจะมีผู้ใหญ่อยู่ ผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก ผู้ใหญ่ที่เรานับถือเนี่ยแหละ ลองไปถามท่านดูนะว่ามีงานอะไรให้เราทำไหม หรือว่ามีแนะนำงานอะไรให้เราไหมนะคะ คือตรงเนี้ยท่านสามารถที่จะช่วยเราได้เนาะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกันย์อยู่ ถ้าคุณทำดีแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ถ้าคนไหนที่ทำร้ายเรานะคะ แน่นอนว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะจะคุ้มครองเรา จะช่วยให้เราไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรือถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าอยากจะอยากจะออกจากงานเนี่ย ก็ลองไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะ มีโอกาสได้นะ เรื่องการเดินทางเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับว่าจะมีการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีกันย์นะคะ จบจากสิ่งหนึ่งเพื่อก้าวไปสู่อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะคะ การเดินทางเป็นยังไงดีเนาะ จะได้งานใหม่นะคะ เอ่อ ซึ่งอาจจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยถนัดก็ได้นะคะ ไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยทำมาก่อน เออ จะไปยังไงล่ะ ซึ่งเป็นงานใหม่ในชีวิตของเราเลยที่เราไม่เคย ไม่ ไม่มีความรู้ด้านนี้มาก่อน ที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ จะทำได้ไหมก็มีความหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะคะ เอ่ ต้องเรียนรู้เนาะ ต้องเรียนรู้กับสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันย์นะคะ ถึงแม้ว่า โอ้ ปัญหาเยอะเนาะ คนรอบข้างก็ไม่ค่อยดีเลยนะคะ คนรอบข้างนี่เป็นปัญหามากเลย คนในที่ทำงานมีปัญหาเรื่องเงิน เออ ไพ่ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ คนที่เราคิดว่าไว้ใจเขา แต่สุดท้ายแล้วเขากลับทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย ระวังด้วยนะคะ คนที่รัก คนที่เนี่ยแหละ อาจจะเป็นคนที่ อ่า ยังไงล่ะ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเข้ามาชอบเข้ามาจีบเรานะคะ แต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้จริงใจไง เข้ามาหวังในเรื่องของผลประโยชน์ไงนะคะ ให้เราลุ่มหลงเขา ให้เรามองภาพอะไรไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับคำหลอกล่อของเขา เออเนาะ เรื่องเงินนะคะ เอาล่ะ ชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้นเป็นการเตือนขึ้นมาของไพ่นะคะ ท่านที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ เอ่อ ฉุกคิดหน่อยนะคะ พิจารณาดีๆ ตรึกตรองดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร เน้นในเรื่องของเอกสารเนี่ยเป็นสำคัญเลยนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น การเซ็นค้ำประกัน การเป็นนายหน้าหรือ เอ่อ ที่เราจะออกนอกหน้าให้ใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นเจ็บแน่นอน บางทีอยู่ในที่ที่ของเราก็อยู่แทบจะไม่ได้ จะมีคนมากวนตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูทางด้านความรักเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเปิดเสริมให้นะคะ เรื่องความรักของชาวราศีกันย์ พอเป็นน้ำจิ้มสักหน่อยนะคะ คือทำคลิปแยกให้แล้วนะ เป็นความรักล้วนๆประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ลองเข้าไปหาดูได้ที่ช่องนะคะ ออกแนวมีปัญหากันนะคะ มีปัญหากันอาจจะเข้าใจกันผิด เอ่อ ในเรื่องของเหมือนกับว่ามีคนอื่น มีคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องความเจ้าชู้ก็ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ กระทบกระทั่งกัน อืม ยังไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ใจต่อกันสักทีเดียวนะคะ มันยังมีปัญหาอยู่ ยังมีช้อย ยังมีตัวเลือกเข้ามา เพราะฉะนั้นไพ่ เอ่อ The Lover เนี่ยก็เป็นรักแห่งทางเลือกแห่งตัวเลือกอยู่ แล้วก็เราก็เหมือนกับว่ายังลังเลอยู่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เหมือนกับว่าเราก็รู้แหละว่ามันมี มีอะไรที่มันขมุกขมัวอยู่ในเรื่องของความชัดเจน มันก็ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นมาพักใหญ่แล้ว มาเป็นมาระยะหนึ่งแล้วนานแล้วก็ได้ด้วย ซึ่งตอนนี้ลักษณะในเรื่องของความรักเนี่ยเราก็อยากจะจบเหมือนกันนะ อยากจะ move on จากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันคือมันต้องจบเรื่องแบบนี้ได้แล้วไหมนะคะ เราจะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกกันแบบนี้ต่อไปหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ชัดเจนสักที คุณต้องการอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เอ่อ มันไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือความชัดเจน เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันนะคะ เนี่ยเป็นไพ่พระเนี่ย อุปถัมภ์ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความรักที่ดีต่อกัน มันไม่ใช่เป็น The Devil ตอนนี้เป็น The Devil อยู่ นะคะ อ่ะ ลองตัดสินใจดู คุ้นคิด คุ้นคิด <laughs> ขอโทษที ครุ่นคิดดีๆนะคะ ตรึกตรองดีๆ แล้วคุณจะ ปิ๊งขึ้นมาว่า เฮ้ย เราควรที่จะ จบไหม นะคะ เราไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย สะบักสะบอมมาเยอะแล้วนะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจจบมันเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะกับคนที่ไม่ดีก็ได้ กับคนที่ อาจจะเป็นคนรักที่ไม่ดีก็ได้นะคะ กับบุคคลที่ไม่ได้ส่งผลที่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีกันย์คุณคิดว่าคุณต้องจบแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการตัดสินใจของเราแล้วล่ะ นะ แล้วเราคิดว่ามันดีที่สุดแล้วในการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ คุณ คิดมานานแล้วด้วย ใช้สติปัญญานะคะ ใช้สมอง ตรึกตรองดีทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในครั้งนี้มันจะไม่พลาดนะคะ มันจะดีกับเราด้วย ตัดสินใจจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะ ชาวราศีกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาถามเรื่องโชคลาภนะ อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ โชคลาภการเงินไม่ขึ้น ขึ้นแต่คนรอบข้าง สิ่งที่เรามีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราเครียดเรากลุ้มอยู่นะคะ สรุปแล้วก็คือหน้าไพ่มันต้องจบด้วย ตัวเราเองนะคะ ต้องการเปลี่ยนแปลง ก็จะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจของเรานะ ไม่ใช่ให้คนอื่นตัดสินใจให้นะคะ เราต้อง จัดการ เอ่อ เองด้วย มา โชคลาภเป็นยังไง โชคลาภนะคะ มีไหม วาย สามดาบนะคะ ยังไม่เด่นเนาะกับโชคลาภนะคะ เรื่องลาภลอย การเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ย จะไม่เด่นนะคะ อ่ะ มาการเงินเป็นยังไงบ้าง พอที่จะประคับประคองหรือว่า พอที่จะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนได้ไหมนะคะ โอเค ยังมีคนที่ดีกับเรานะคะ อาจจะเป็นแม่ก็ได้ <laughs> เป็นคนที่รักเรา เป็นห่วงเรานะคะ ที่เขามีเงิน ให้เรา นะ เขาค่อนข้างที่จะมีฐานะ คนนี้นะคะ สามารถช่วยเราได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง เป็นคนที่เมตตาเอ็นดูเราก็ได้ ใครที่ให้พลังงานที่ดีกับเรา ใคร ใครที่ดีกับเรานะคะ ลองเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาดูนะ ถ้าเราขาดตกบกพร่องในเรื่องของการเงินหรือความช่วยเหลือต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเขาก็มีฐานะอยู่แล้ว เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร เอ่อ เขาสามารถที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเรานะ ด้วยความรักแล้วก็ความเมตตาเอ็นดูนะคะ นะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆจากเขานะคะ ถ้าเราเดือดร้อนเข้าไปหาเขานั่นเองนะคะ มีผู้หญิงที่คอยอุปถัมภ์เราอยู่ หรือมีคนที่ดีที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราอยู่ การเห็นอก การที่เขาเห็นอกเห็นใจเรา ปรารถนาที่ดีให้กับเรานะคะ เป็นความบริสุทธิ์ใจนะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปแล้วก็ ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ดีๆก็คือจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้การอุปการะให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ ส่วนท่านใดอยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถ แอดไลน์กันเข้ามาได้ก็ได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ